งานชิ้นนี้เริ่มขึ้นตอนปี 2012 นะฮะ ตอนนั้นร่วมกับเพื่อนชื่อเชมัสนะฮะ เป็น NGO ของออสเตรเลีย เขาเริ่ม create โปรเจกต์ชื่อ Fin Free เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างจะต่อต้านเรื่องการกิน สัตว์ที่หายากหรือใกล้สูญพันธุ์ต่างๆ ตอนนั้น เฉพาะเจาะจงก็คือฉลาม ช่วงขณะเวลานั้นเนี่ยตอนปี 2011 เนี่ยก็มีเหตุการณ์คือแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน ซึ่งทำให้เกิดสภาวะบางอย่างของญี่ปุ่นคือความ เขาเรียกข้าวยากหมากแพง การขาดแคลนพลังงาน เราเห็นภาพอีกอย่างหนึ่งคือฉลามเองที่เราล่าแล้วกับคนที่ทุกข์ยากจาก ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยมันเลยประสานกันเลยกลายเป็นชิ้นงานชื่อ Trilemma Association ทีนี้ พอหลังจากที่โชว์งาน Dilemma ไปเนี่ย ผมก็เลยเริ่มรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้น มันมีความเกี่ยวเนื่องกับอีกหลายอย่าง ที่เกิดขึ้น ในช่วงขณะเวลาตั้งแต่ตอนปี 2011 จนถึง ล่าสุดนี้ คือมันมีความอดอยากมีภาวะสงครามมีอะไรซึ่งมันเชื่อมโยงกับสภาพการจัดสรร ทรัพยากร การสร้างมูลค่าของทรัพยากรที่มากเกินไป ความไม่เท่าเทียม สภาพของภัยพิบัติที่มีรอบที่ถี่มากยิ่งขึ้น ก็เลยกลายเป็นพัฒนาขึ้นมาจากไดก็เป็นไตรซึ่งแปลว่า3ซึ่งมีความหมายว่าปัญหาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ทางแก้ทางออกที่ทำได้ยากมากยิ่งขึ้น เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับหลายๆฝ่าย แน่นอนมันพูดถึงเรื่องอาหารอันดับแรก แต่อาหารเป็น culture อย่างหนึ่งของการมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปของมนุษย์ ผมเลยมองว่าสภาพของอาหารซึ่งมีความหมายในเชิงวัฒนธรรมของตัวมันเองอยู่ ผมเลือกใช้รูปแบบของจานชาม คือเอามาใช้เป็นตัวแทนของแต่ละวัฒนธรรม ซึ่งในงานชุดนี้ที่เป็น Trilemma คือจะมีเตรียมชุดของจานชามของหลายๆวัฒนธรรมไว้ ตัวโต๊ะก็เป็นตัวแทนของสภาพของปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบ มีการเขย่าการเคลื่อนไหวของตัวมันเอง ซึ่งทำให้แต่ละวัฒนธรรมเสื่อมถอยพังทลายลงไป แล้วก็มีการขึ้นมาของวัฒนธรรมใหม่ คือโดยคอนเซปต์นี้ นั่นแปลว่ายิ่งคนเข้ามาร่วมงานมากเท่าไหร่เนี่ย จะก่อให้เกิดสภาพหายนะได้เร็วขึ้นเท่านั้น นี่คือความหมายของ association ตัวจานชามทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะนี้จะถูกค่อยๆเลื่อนออกไปตามแรงของการสั่นจนทั้งมันตกแตกนั่นคือภาพ perspective ใหม่ ของโลกยุคสมัยใหม่ที่จะเกิดขึ้น เมื่อมันตกลงมาแตกแล้วก็จะมีการเซตถ้วยชามใหม่ ซึ่งมาจาก culture ใหม่ culture ที่แตกต่างออกไป ชุดนี้เป็นชุดแรกเป็นลายมังกร คล้ายๆกับที่ถูกทำขึ้นในช่วงของราชวงศ์ชิง ซึ่งราชวงศ์ชิงเป็นช่วงรัชสมัย ช่วงหนึ่งที่มีการปฏิวัติเรื่องอาหารอย่างมาก มีการแสวงหาอาหารพิเศษ จากทั่ว อาณาจักรจีนในสมัยนั้น เพื่อมาสร้างเป็นเมนูพิเศษให้กับองค์จักรพรรดิซึ่งเป็นการสอดรับกับคอนเซปต์ความเป็นมนุษย์พิเศษ คือเราสูญเสีย โอกาสเสียภาพของความลึกของธรรมธรรมของเราเอง เหมือนทั้งของมนุษยชาติเลยนะผ่านภัยพิบัติต่างๆตราบใดที่เราจะไม่ preserve ให้มันทันเวลาและหรือแม้กระทั่งเราทำอย่างทันเวลาแล้วก็มีกรณีของสงครามซึ่งยิ่งทำลายหนักมากยิ่งขึ้นอีก ผมว่าเนี่ยแหละนี่คือความหมายของ Trilemma เลย คือเรายังหาทางออกที่มันจริงจังกับมันเรื่องนี้ไม่ได้